ประดุจแสงแห่งทิวา ค่าเลิศล้น เฉลิมพระชน ดลปิติ สิริสมัย สมเด็จพระ วชิรเกล้าเจ้าจอมไทย พระเกียรติก้องเกริกไกร ไปนิรันดร์ อัญเชิญธรรม รำพระพรสุนทรจิต จตุรพิธพรชัยพิไลสรร ถวายพระองค์ทรงสำราญนานอนันต์ ธำรงมั่นจักรีวงศ์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นางสาวเบญจมาศรุจิรวงศ์ นายกสมาคมสตรีไทยแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชินูปถัมภ์ พร้อมด้วยคณะกรรมการ